ก็กินอันนี้เพิ่มเขาใส่คือเป็นไฟเบอร์
อ่ะช่วยพ่อขายของเลย
กินเพิ่มใส่เพิ่มใส่เพิ่มใส่
ช่วยพ่อขายของแล้วลูกเดี๋ยว
มันก็จะดีมันก็จะเห็นผลเร็วเร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้
เดี๋ยวช่วยพ่อขายของเลย
เห็นผม วายน้ำลายหมดแล้วอ่ะน้ำลายแตกหมดแล้วอ่ะ
อ่ะยิ้มหวานๆแล้ว ยิ้มหล่อๆแล้ว เดี๋ยว
ยิ้มละ มองหมอนละ
ยิ้มหล่อๆแล้ว
ไปอุ้มไหม อุ้มไหมอุ้มไหมมานี่ไหม
ไปไหม ไปหาพ่อไป ไป
ดูดิ มาดูกับคนไหม
ช่วยพ่อขายของเลย
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไร channel เป็นไรลูก
โอ้ยทำไมไม่อยู่นี่เฮ้ย
ทรงผมนี่นะ
ดูกล้องดิลูก
ทรงผมคือสีดีแต่ว่า <laughs> ผมก็สีดีแต่ว่าลูก มันข้างหลังกันมันข้างหลัง
ว้าว ใครมาคุยอยู่กับลูกอ่ะ อะไรน้อบาย โอ้ย มันแสบตา มันแดดทุกคน มันแดดน้องเขาแสบตา มันแดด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 เนาะมันแดดเนาะ หนึ่งดึงดึงดึงหนึ่งดึงหนึ่ง คาโล
channel เป็นอะไรลูก
ขายของไหม ขายของไหมเอาท่านไปไหม ฮะ เลี้ยงลูกด้วยขายของไปด้วยได้ไหม เลี้ยงลูกด้วยขายของไปด้วยได้ไหมทุกคน มีใครอยากลองไหมครับเดี๋ยวเปิดให้1ห่อก่อนมาแล้วกันนะ ถ้า1ห่อควรได้ส่วนลดพิเศษผมแนะนำให้ขอไปเป็น2ห่อนะครับเพราะว่ามันเป็นโปร1 1.1 1แถม1เนี่ย มันจะได้ราคาดีกว่าก็เปิด1แถม1ก็แล้วกันเพราะว่า มันจะออกคู่กันดีกว่า ออกคู่กันดีกว่าเนาะลูกเนาะ นี่ น้องเอิญชอบน้องคาโลขอบคุณครับ ถ้าลูกจับให้ป๊าป๊าหน่อยได้ไหม จับให้ป๊าหน่อยได้ไหม จับได้ไหม ลูกจับได้ไหม ยังใช้บ่ได้ปะ ยังใช้บ่ได้ปะครับวะมันยังใช้บ่ได้ปะ คาโลน่ารักจุงเบยไม่ว่าจะโกนผมไปน้องไม่ได้โกนครับรอตัดอย่างเดียว ไม่เป็นไร ผมแบบนี้แหละสวย โตมาจะแบบผมลื่นๆ เส้นไม่หนาเหมือนผมหนาไปก็ไม่สวย จะลื่นๆเนาะ จะเหมือนแบบเกาหลีเกาหลี ใช่ไหม ใช่ป่ะ ร้องไห้ดิ ร้องไหม ใครคุยกับลูกหรือเปล่า ลองเปิดเสียงไหมกาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องมองมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลาเห็นปะ ถูกไหม ไม่ถูกนะ <laughs> ไม่ถูกนะเพลงลาวมันบ่มีได้หรอ มันบ่มีเด้ ห้องเพลงให้เด็กน้อยฟังเนี่ยมันบ่มีเด้ มันบ่มีเด้ คนรอ คนรอครับ คนรอครับ คนรอเอ้ย คือบ่เว้าหน่อยเด้ เว้านำแน่ โอ้ลูกคือบ่เว้าอ่ะ เว้านำแน่ลมนำแน่เด้ ลูกไปดึงผมไปมาน้อนี่นะ ผมยายแหม่มแท้เลยบ่ ผมไม่ตู้แหม่มมันบ่
อยู่ใส่ลูก
โอ้นี่โอ้ ดึงออกขาดเลย
ยายคือมัดผมอยู่คือสิไปดึงได้จังได
เด้หล่นเลยดึงอยู่มือนี่
บ่
ฮะ
อืม
ไปเดินไปไปขายของไปขายของ
อืม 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 คือสิเก่งแท้ คือสิเก่งแท้
อยู่ลาวมีเพลงนี้หน่อยบ่ บ่มีว่ะบ่เคยฟังบ่เคยฟัง ฟังได้เพลงไทย
เต่ามันมีชี เต่ามันมีชี
ลองทานไฟเบอร์แล้วนะคะอร่อยดีถ่ายไงโอ้ขอบคุณครับเข้าใจเด้อ
มันเป็นนก
อ่ะ วันนี้ โปร2ห่อนะครับ1แถม1ดีกว่า เปิด1แถม1ดีกว่า เดี๋ยวดูโปรให้นะครับแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวดูโปรให้นะครับเพราะว่า ผมมีแผ่นมันดูได้ละ ดูได้อยู่ ของยังจะได้อยู่ไหมคะ ว่าฉัน อู้เหลือน้อยมาก สต็อกเหลือน้อยมากทุกคน เอาเซตคู่ไปก็แล้วกันนะ เอาคนละ10เซตอย่างละ10ก็พอแล้วแหละ วันนี้11ไม่ใช่วันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้าย แต่วันนี้ผมว่าน่าจะเป็นราคาดีแน่เพราะว่าวันก่อน30เมื่อวาน40ใช่ไหม วันนี้น่าจะได้ดีกว่าอีก อ่ะลองปักดูนะครับ ใครสนใจก็สามารถกดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลยราคานี่เด้อใครได้ราคาที่แบบมันดีกว่า369บาท จาก780นะครับจาก780ใครได้ดีกว่า369บ้างทุกคน แหลมใช่ปะ ไผ่ได้ดีก็369 บาทครับ ราคานี้นะถ้าใครได้189 2ห่อให้กดเลย ดีที่สุด เพราะผมเห็นละผมเห็นยวน ในลองหาช่องอื่นมากดดูนะ ถ้าใครอยากแบบได้2ห่อมีราคา100 กว่าบาทเนี่ยลองหาช่องที่แบบไม่เคยสั่งซื้อในช่องนี้เลยเนี่ย มันจะมีส่วนลดพิเศษสำหรับลูกเขาเรียกว่าลูกค้าใหม่ มีส่วนลด 70% นะทุกคน กดได้ กดตุนได้เคี้ยวอร่อยกินปุ๊บขี้ปั๊บโอ้โหสุดๆนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องถ่ายยากอะไรเงี้ย ถ่ายยากแบบว่าถ่ายบ่ออกเนี่ยเอาตัวนี้ไปลองได้ว่า ตัวเนี่ยมีคนถามว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมปักหมุดนะแป๊บนึงนะ ผมปักหมุดของคุณพี่นี่แป๊บนึงนะครับมันผมเลื่อนหาเม้นต์อยู่ หาเม้นต์อยู่นะเขาถามว่าช่วยไหมก็ผมว่าช่วยนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ไปออกกำลังกายอยู่แล้วก็กินตัวนี้เสริมด้วย มันจะยิ่งดีแล้วก็เร็วมากๆนะครับ ผมแนะนำนะถ้าใครแบบอยากรู้หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมอยากให้เราแนะนำมากขึ้นก็สามารถทักหลังบ้านได้เลยนะครับ แม่ให้นมกินได้ไหมแม่ให้นมนี่แนะนำ เป็นสายปั๊มนะครับถ้าแบบถ่ายไม่ออกจริงๆเป็นคนสายปั๊มก็ อาทิตย์หนึ่งกินวันละ2 ครั้งนะครับกินวันละ2 ครั้ง คุณพี่เบนซ์ เอาไปลองก่อน1ห่อก็แล้วกันแล้วลองทานติดกันดู7 วันนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้ามีการแบบเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็สามารถว่ามันช่วยคุณพี่ได้นะครับอ่ะ แต่ว่ามันช่วยคุณพี่ได้ ลอง1ห่อไม่เสียหายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิด1ห่อกันแล้วกัน อันนี้เซ็ตคู่มีแค่ผมให้แค่ประมาณ20 เซตนะครับ1ห่อเดี๋ยวผมเปิดให้อีก1ห่อตัวนี้คนชื่อเยอะมากนะครับตอนนี้ได้189ผมให้ราคาพิเศษกว่านี้ได้ แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งกด ให้ราคานี้ก็แล้วกัน TikTok แบบ TikTok โอ้โหแบบเหมือนเป็น partner กับเรามากเลย คอมมิชชั่นเยอะ ธรรมเนียมเยอะ ผมลดไปนี่ผมกำไรหลักสิบเนี่ย ทานดีมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอยากดูคาโลอาจจะเข้าไปข้างในนะครับไปกินนมแล้ว ให้เขาอยู่กับ คุณยายของเรา นะครับอยู่กับเมตู้แล้วก่อน เมตู้เขาคิดถึง อีกไม่นานก็เหนื่อยแล้ว ให้เขาอยู่ไปก่อนนะ อันหนึ่งห่อรออีก1 นาทีค่อยกดนะครับแต่ตัวนี้มันมีราคามันจะมีแค่อย่างละ15ก็แล้วกันเอาอย่างละ15ก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์หรือ